มาม่าครับผม มาพี่น้องมา วันนี้เมนูง่ายๆครับวันนี้กินมาม่าครับผม แซ่บๆน้ำกันครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องเทพพิทักษ์ พรมมาแก้วครับช่องเทพพิทักษ์ พรมมาแก้วนะ มาม่าครับผม มาม่าอร่อยครับผม นี่ก็เป็น ผักกาดจองลองเบิ้ง งอกไม่งอกครับถั่วงอกด้วยพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันครับผม สดสดสด มวนรสมื้อนี้ใส่ ซ่อนสอม อืม จิตจัดเลยพี่น้อง สุดยอดความเปรี้ยวของน้ำมะนาวครับผม สดแห้งเลยนะพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน ใส่ใส่กรอกแล้ว ไส้กรอกหรือฮอทดอกเลย มีเนื้ออกไก่ครับผม มือมันเข้ากันบ่ อืม ขมอมลอมเลยพี่น้อง เนื้ออกไก่ผัก ใบเขียว ลูกโดดครับ พริกเม็ดพริกเม็ด มื้อนี้ขาดพริกป่น <laughs> อืม รับรับ แซ่บน้ำกันครับผม อ่ะ สองตามที่กินโรเบิร์ตพี่น้อง บ๊ายบายครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็ มักก็ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจ ชอบก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม